เนี่ยเนาะ
หกแปดหกแปด
หกแปด
หนึ่งหกแปดครับผม
โทษทีว่ะเพื่อน
ครับผมทีมกันแป้ทีมกันว่าทีมกัน
รอดครับได้มาหนึ่งซองนะครับวันนี้นะก็ถือว่ารอดตัวครับเพื่อนๆนะ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆนะนะน้องๆนักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้เจอกับเหนือเมฆ Fishing Channel เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาแข่งขันตกสวายนะครับที่บ่อตกปลาขุนกรณ์ฟิชชิ่งปาร์คจังหวัดเชียงรายนะครับก็วันนี้เล่นกันที่หัว หนึ่งหมื่น บาทนะครับก็สามสิบสายเบ็ดนะก็ราคาค่าคันก็ หนึ่งพัน บาทปลากิ๊กอีกสองร้อยนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะก็วันนี้เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าจะมีรางวัลติดไม้ติดมือหรือเปล่านะครับวันนี้ก็เช่นเคยนำสินค้าของทางช่องมาใช้ในการแข่งขันนะครับ ลุ้นกันนะฮะว่าจะเป็นอย่างไรนะก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดู ชุดการตกนะครับแล้วก็ตัวเหยื่อที่ผมใช้ในวันนี้นะครับ มาครับผมตอนนี้ผมเซตอุปกรณ์ไว้เรียบร้อยนะครับก็วันนี้ใช้เป็นคัน Fenwick Aero เก้าฟุตนะครับบ่อนี้ตีไม่ไกลมากนะประมาณสิบเมตรนะ สิบถึงสิบห้า เมตรนะครับก็ตัวรอกวันนี้ใช้เป็น Shimano Vanford นะครับ Vanford นะเบอร์ สามพัน นะครับสายเม็ดหลักสิบสองปอนด์นะครับวันนี้นะเพราะว่าวันนี้ผมจะตีในชุดไร้สารนะครับไร้สารใช้ลูกหมุนตัวเดียวนะครับนะเพราะว่าบ่อนี้ ปลากิน เบานะครับปลากินเบานะก็เลยใช้เป็นชุดไร้สารเลยนะครับชิ่งหน้าก็ประมาณสี่สิบเซนนะครับชิ่งหน้านะแต่ขอใช้เบอร์ห้านะครับเพราะว่าวันนี้แข่งไซส์ หนึ่งจุดเก้านะครับปลาโลเก้านะ ก็ชุดนี้นะ ในการตกน่าจะตกแบบนี้ทั้งวันนะครับเป็นชุดไร้สารทั้งวันเลยนะ อ่า ก็ ตัวเหยื่อวันนี้ครับตัวเหยื่อวันนี้ผมใช้เป็นขนมปัง ปั่นขาวขอบนะครับวันนี้จะตกในลักษณะตีจุ๊บนะครับ ปั้นติดตะขอนะเป็นตีจุ๊บลูกแก้วนะเป็นเม็ดลูกแก้วเลยนะก็ ปั่นขาวมาห้าปอนด์นะครับก็มีในถังอีกนิดหน่อยนะ ปั่นขาวขอบนะแบบนี้นะครับก็ตัวนี้ใช้เป็น ชิดเกี่ยวนะ เช่นเคยครับขาดไม่ได้นะ หัวเชื้อชิปเหนือเมฆสร้างกลิ่นที่แตกต่างนะครับตัวนี้อยู่ในถังเนี่ยประมาณสองปอนด์นะก็ใช้หัวเชื้อชิปสองกำมือ หนึ่งปอนด์ต่อหนึ่งกำมือนะครับหัวเชื้อชิปนะ หนึ่งปอนด์ต่อหนึ่งกำมือ แค่นี้ครับวันนี้ตกแบบง่ายๆนะ บ่อนี้ก็กินไม่ค่อยจัดเท่าไหร่นะครับก็กินเรื่อยๆนะ ก็ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับผมเคยมาแข่งอยู่ครั้งหนึ่งแล้วนะบ่อนี้นะ วันนี้เป็นวันว่างๆนะ อ่ะประมาณนี้ตัวนี้ใช้เป็นชิ้นเกี่ยวนะ ไม่ใช่เขียวนะเมฆนะใช้ฉีดอ่าติ่งนะครับฉีดติ่งนะก็ ถ้าจะให้ดีก็ฉีดเข้าไปในตัวขนมปังเลยนะ ตัวนี้จะมีความหอมนะครับก็จะเป็นชิปผสมกับหัวเชื้อนะ ที่ใช้ในวันนี้นะ ลักษณะหอมนวลนะฮะหอมนวลนวล นะ ประมาณแบบนี้นะครับนะ ใช้ในการแข่งขันนะเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับเริ่มตกตอนอ่าสิบโมงครึ่งนะครับเพื่อนๆนะก็ถ้าเพื่อนๆสนใจสินค้าก็สามารถทักเข้ามาได้ทางเพจ Facebook เหนือเมฆฟิชชิ่งนะครับพร้อมวางจำหน่ายนะสองตัวนี้นะครับใช้ตกปลาเก็ตแล้วก็ปลาหนังได้เลยนะครับสองตัวนี้ลุ้นกัน มาครับเริ่มทำการแข่งขันได้เลยมา ก็วันนี้ ตีแบบ ลูกแก้วเลยนะ ตีจุ๊บลูกแก้วนะครับก็ขนมปังนะครับ ชิ้นไม่ใหญ่มากนะ จิบตูดนิดนึงนะครับเสร็จปุ๊บก็ มาชิเขียวน้ำเมฆนะครับ วันนี้ก็ปั้นติด ตะขอ แบบนี้เลยนะครับตีแบบไร้สารนะครับนี่ ปั้นเป็นแบบลูกแก้วเม็ดกลมๆนะ แบบนี้เลยนะครับก็บ่อนี้กินก็ ไม่ค่อยจัดเท่าไหร่นะ ลุ้นกัน อ่าถ่าย ถ่ายทำไมวิ่งที่ ป๋าสวัสดีครับ อืม
นึกว่าว่านึกว่าบ้านที่ตีซ้อเนี่ย
เอ้ามีต่อเหรอ ได้แล้วป๋า
ซ้อไม่ไผ่
ลุยลุยลุย ได้ไซส์หรือเปล่าครับ
ไม่ใส่อะไรกัน
หนึ่งเก้าป่ะนี่ ไปเนาะหนึ่งเก้า เล็กเหรอ
นี่ แย่
เจ๊เจ๊แม่แม่เลย
สวัสดีครับแน่ใส่รองเท้าบูทมาแล้ว
ต่อ
ไม่สนแล้ว
น้อยเนาะ
ไม่ห่วงรอแล้ว
เก้าอ่ะ อ้วน
เออดาวผ่านป่า
อ่ะลองไปดู
นี่ผมครับ
เอาขึ้นช่าง
สามสี่
หนึ่งห้าแปด
หนึ่งจุดห้าแปดนะครับผม
โอเคโอเคเข้าทางเข้าทาง เข้าทาง ทุ่นหายแล้วนะ <laughs> สายผมวิ่งว่ะโป้โอ้ย เออสายจูทุ่นหายแล้วสายผมวิ่งว่ะ <laughs> ทุ่นแวบเดียวนะเบาขนาดนั้น ได้เรื่องแล้ว ตัวนี้ได้เรื่อง ได้เสียได้เสียตัวนี้ได้เสีย อืมได้เสีย โอ้ยมาจุ่มมีที่จุ่มดีกว่าไปจุ่มหน้าบนดีกว่า อ่ะไปจุ่มโอ้
อ่านะครับบอลต่อไปชมวิวดอยนะครับหนึ่งตัวปังนะครับรับทีมงานเสียเส้นนะครับโดยไอ้น็อตนะครับวันนี้ อันนี้ได้สองตัวแล้วแฟนน้อยครับก็จะได้ตัวเดียวได้จังนะครับ
เดี๋ยวมา
บอ
ทำลายสถิติ
ขึ้นเลย
ทำลายสถิติตัวเก่าไปทีเรียบร้อยนะครับ
ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เอามาก่อน
กับบ่อเหนือเมฆนะครับวันนี้มาในนามของบ่อตกปลาชมวิวดอยนะครับ
ชมวิว
ครับผม
อื
บัดจมอยู่ฮั่น
มครับ หนึ่งหกห้านะครับ
มันไม่มีผล โทษอะมาเจาะ
อ่ะมันต้องละมาละเต็มเข็มนี่เลย หกเก้า หนึ่งหกแปด
หนึ่งหกแปด
หกแปด
หกแปด
หนึ่งหกแปดครับผมที่ก่อนครับผมทีบกันแป้ทีบกันว่าทีบกันซึ่งหน้าเลยนะครับโอ้อยู่ใกล้กันก็ยังทีบกันอยู่นะครับ
โทษทีว่ะเพื่อน
หนึ่ง
ก็มาตัวกันจะกินพร้อมกันนะเพื่อน
เพิ่มไปได้ปั้นไปปิ๊กไปก่อนนะ
เออ
ก็มันกินพร้อมกันลุงมันของมันกินก้อนของผมกินตัวผมว่าลุงมาก่อนเดี๋ยวนะ
ตีขวางแย่ทั้งน้อยก็ได้กะ
ได้ขันชั่วโมงครับเพื่อนๆได้ละขันชั่วโมงที่สามนะ
ตัวนี้ทีบกัน
เดี๋ยวลุ้นกันนะครับอ่ะ
ตัวหน้ากันครับตัวนี้สามชั่วโมงสามนะครับ
ลุ้นกันนะหนึ่งหกแปดนะครับเล่นหนึ่งเจ็ดศูนย์นะ
ตัวดำตัวนี้นะครับ
อ่ะลุ้นกัน
ไงเนี่ย
แน่นอนนะ
ห้าปลายวะตัวนี้
ดู ห้าหนึ่งเก้า
ห้าหนึ่งเก้าครับนำผู้นำปลาใหญ่นะครับผมตอนนี้
อ้าวละ น้ำปลาใหญ่ ตัวสุดท้ายครับตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย
กูไปอยู่นี่เนาะ
โอเค รอด บ้า
หนึ่งเก้าสองคุณบะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเด้อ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  ปากขึ้นน้ำแล้วเด้อ ตันเนาะ
ตันตัน น้ำหนึ่งเก้าสองศูนย์
การมาก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะไป
กลับเลย
มาตัวสุดท้ายป่ะ กิ๊กไอ้
เออ
กิ๊กอะ ไปอะต้องไปอะตัวสุดท้าย
นะปอนหนึ่งตัวปลานะครับผม
ไอ้นุ่ม เอาป่าไม้พอแล้ว บินป่าป่ามา
ใหญ่ไอ้
บีบแต่เลย
นั่นนะ ตัวสุดท้ายครับของบ่อ หมดยัง นี่ของไอ้กะตัวเดียวกะ
ครับผมเหลือของน้าปอนคนเดียวครับ
เออแล้วของมันมา
มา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 ตัวเดียวตอนงานบัก
เอาละครับผู้นำมาดูนะครับผู้นำมาดูน่าจะช่างนะครับหนึ่งตัวปลาน่าจะช่างนะครับ
เจ็ด เจ็ดเจ็ดเจ็ดกำ เจ็ด
เดี๋ยว
เอาหลงอ่ะ
คนละไปตัดอย่างนั้นมันจะลื่นแล้วนะ
อันนี้ถ้าเป็นเปิ้ลเนี่ยมี
ฮะ มันจะลื่นแล้วนะ
หลงอ่ะ
จ้าบักกี้ไปเหี่ยวแล้วนะ
น่ะมาสูบเน็ตละ
เป็นไร
จ้าบักกี้ไปเหี่ยวแล้วนะ
เอาของมันเนี่ยดูมัน ของมันเนี่ย ดูมันออกได้อยู่
นี่กูว่า
หวานเจี๊ยบเลยตัวนี้
ปากกิ๊กง่ายเหมือนใหญ่เบ้
บอ
ใหญ่กะ
ออกแล้วไม่ใส่ถุงมือ
ใบใหญ่
มันตัดแล้วลูกพี่เอาจะเอาของออกเข้ามามันจะมันจะลื่น
ครับ ขุนกรฟิชชิ่งฟาร์มสเตย์ขอขอบคุณนักกีฬาตกปลาทุกท่านนะครับ
เอา
พบกันใหม่ในแมตช์ต่อไปนะครับเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบทางเฟซบุ๊กและไลน์นะครับผม
เอาฮอปอหลวงเป็นพยาน
เป็นพยาธิเป็นพยาธิ
ขางบอนะครับ
เอาอะไร
ต้อนรับผิดพลาดประการใดขออภัยนะทุกฝ่ายทุกท่านนะครับผม
ปลากิ๊กใหญ่ลูก ใหญ่ใหญ่
ไม่
อ่า
หอยนี่
ครับ
ได้อยู่ได้อยู่
ลุ่นกิ๊กได้อย่างเดียว
นี่ไม่ไม่ใส่
ได้อยู่สองศูนย์ศูนย์ได้อยู่ ปึ๊บปึ๊บ
ปึ๊บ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 ไม่ได้นะครับ
ปึ๊บเอ อสองหนึ่ง
โอ้
สุดท้าย
หก
ยโทษครับโทษครับ
จบเรียบร้อยนะครับขอขอบคุณ
สองหนึ่ง ฮะ
โอ
นักกีฬาป่าทุกท่านนะครับผม
้ครับ
เอาละครับนอนป่าไส้นะครับที่หนึ่งนะครับเบอร์สหกนะครับที่สองเบอร์สิบหก ที่สามครับผม
โอ้หมดเวลาครับตัวสุดท้ายนะสองหนึ่งหกครับไปลุ้นปลากิ๊กนะก็ไม่ได้นะวันนี้ก็มีแค่รางวัลเดียวนะครับเป็นอ่า ขันชั่วโมงที่สามนะก็ได้มาหนึ่งขันชั่วโมงนะก็ถือว่าพอรอดตัวนะฮะพอรอดตัวนะก็ ไว้สู้กันใหม่นะครับนะ อ่านะครับรอดครับได้มาหนึ่งซองนะครับวันนี้นะก็ถือว่ารอดตัวครับเพื่อนๆนะ ครับผมสรุปผลงานวันนี้นะฮะก็ได้มาหนึ่งซองนะครับเป็นขันชั่วโมงที่สามนะครับก็ถือว่ารอดตัวนะครับกับการแข่งขันนะครับแมตช์สวายที่บ่อตกปลาขุนกรฟิชชิ่งปาร์คนะครับจังหวัดเชียงรายนะก็วันนี้สินค้าของทางช่องนะครับทำงานได้ค่อนข้างดีนะครับกับการแข่งขันวันนี้นะถ้าเพื่อนๆสนใจสินค้าก็ทักเข้ามาได้ทางข้อความเพจ Facebook เหนือเมฆฟิชชิ่งนะครับพร้อมวางจำหน่ายนะครับใช้ได้ผลดีนะตัวหัวเชื้อชิปก็ใช้กับปลาเกตก็ได้ปลาหนังก็ได้นะส่วนหัวเชื้อเขียวเหนือเมฆก็ใช้ตกปลาเกตนะครับได้ทุกชนิดนะครับแล้วก็ปลาหนังด้วยนะครับถ้าสนใจก็สามารถทักเข้ามาได้นะครับก็สำหรับวันนี้ก็คงต้องลาเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องเหนือเมฆฟิชชิ่ง Channel ไว้ด้วยนะฮะวันนี้รอดตัวครับหนึ่งซอง